สวัสดีค่ะ ปิ๊กเล่าเรื่องในวันนี้ ขอเสนอนิทานเรื่อง หลงเมียสาว ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราว อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์พูดคุย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปิ๊กเล่าเรื่องด้วยนะคะ ยามเช้าของหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคกลาง ท้องฟ้าสีฟ้าครามอ่อนๆ ยังคงมีหมอกบางๆ ลอยต่ำอยู่ตามท้องนา เสียงไก่ขันปลุกชาวบ้านให้ตื่นขึ้นมารับเช้าวันใหม่ บ้านไม้ยกพื้นสูงหลังหนึ่งตั้งอยู่ริมทุ่งนา บ้านที่ก่อสร้างขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่แข็งแรง หลังคามุงสังกะสีเก่าๆ ที่เมื่อฝนตกก็ส่งเสียงดังเปาะแปะเป็นจังหวะ เสาไม้ที่รองรับเรือนชั้นบนทำให้มีใต้ถุนโปร่งโล่ง ใช้เป็นที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ และเก็บฟืนไว้อย่างเป็นระเบียบ และที่บ้านหลังนี้มีสามีภรรยาคู่หนึ่ง อาศัยอยู่พร้อมกับลูกเล็กอีกสองคน
ลุงเพียรเป็นชายวัยกลางคน รูปร่างสูงใหญ่ ผิวคล้ำแดดจากการทำนามาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ ใบหน้ามีหนวดเครารุงรังเล็กน้อย ดวงตาที่เคยแวววาว เต็มไปด้วยความขยันขันแข็ง และเปี่ยมไปด้วยความหวัง แต่พักหลังๆ เริ่มปรากฏร่องรอยความเหนื่อยล้า และความเฉื่อยชา ลุงเพียรเป็นคนมีฝีมือในการทำไร่ไถนา ดำนาข้าว รู้จังหวะช่วงน้ำขึ้นน้ำลงเป็นอย่างดี เมื่อครั้งอดีต ลุงเพียรเคยได้รับคำชมจากชาวบ้าน ว่าเป็นคนขยัน เอาการเอางานคนหนึ่งของหมู่บ้าน ลุงเพียรเป็นคนใจดี สนุกสนานเฮฮา รักเพื่อน รักฝูง และมักเป็นหัวโจกเวลามีงานบุญงานบวชในหมู่บ้าน แต่เพราะความที่ชอบเข้าสังคมมากเกินไปทำให้บางครั้งเขาเผลอใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเกินตัว ทั้งกินเหล้ากับเพื่อน ทั้งซื้อของฟุ่มเฟือยมากมาย เมียของลุงเพียรชื่อว่าป้าแสง ป้าแสงมีนิสัยตรงกันข้ามกับลุงเพียร ป้าแสงเป็นหญิงวัยสามสิบปลายๆ มีรูปร่างเล็ก ผิวกร้านแดด แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเมตตา ป้าแสงมีนิสัยเงียบขรึม อดทน และรักครอบครัวเป็นที่สุด ทุกเช้าเธอมักจะตื่นก่อนฟ้าสาง ลุกขึ้นไปหุงหาข้าว เตรียมกับข้าวง่ายๆ ให้ลุงเพียรและลูกๆของเธอ จากนั้นก็ออกไปเก็บผัก เลี้ยงไก่ กวาดลานบ้าน และทำงานในนาไปจนกระทั่งตะวันตกดิน แม้ครอบครัวนี้จะไม่ร่ำรวย แต่ด้วยความขยันของป้าแสง ทุกคนในหมู่บ้านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ป้าแสงเป็นเมียที่ดี เมียที่ใครได้ไปก็ถือว่าเป็นคนมีบุญ เช้าวันหนึ่งที่สายลมพัดอ่อนๆ หอบกลิ่นดินชื้นจากท้องนาเข้ามาใต้ถุนบ้าน ป้าแสงกำลังกวาดลานบ้าน กวาดฟางข้าวที่เหลือจากฤดูเก็บเกี่ยวนำมาให้วัวให้ควายกิน ส่วนลุงเพียรนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ สูบยาเส้น นั่งมองออกไปที่ทุ่งนาไกลๆ พี่เพียร วันนี้ไม่ไปไถนาหรือจ๊ะ อากาศกำลังดีเลย น้ำก็มีมากพออยู่นะในนาข้าวน่ะ ป้าแสงเดินมาพร้อมยกขันน้ำมาให้ ลุงเพียรตอบพร้อมรับขันน้ำ พี่ก็ว่าจะไปอยู่ แต่เช้านี้พี่จะแวะไปตลาดสักหน่อย เขาว่ามีร้านค้ามาเปิดใหม่ ของขายน่าจะราคาถูก เผื่อจะได้อะไรติดไม้ติดมือมาบ้าง ป้าแสงฟังแล้วก็แปลกใจ เพราะปกติลุงเพียรไม่ค่อยสนใจร้านค้าตลาดนัก แต่ก็คงจะแค่ไปซื้อของใช้จำเป็นเท่านั้น งั้นพี่รีบไปรีบมาเถอะนะ เดี๋ยวแดดจะแรง ลูกเราก็ยังเล็ก ข้าวของในบ้านก็จำเป็นต้องใช้ แล้วลุงเพียรก็รีบออกจากบ้านด้วยสีหน้าที่มีความในแอบแฝงอยู่ ในหลายวันต่อมา ลุงเพียรเริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป จากเดิมที่เป็นคนขยันขันแข็งมาก ลงทำนาไถนาทุกวัน กลับเริ่มหายตัวไปบ่อยครั้งมากขึ้น อ้างว่าไปดูควายบ้าง อ้างว่าไปซื้อของใช้ในตลาดบ้าง แล้วก็มักจะกลับบ้านมืดค่ำทุกวัน ป้าแสงที่นั่งคอยอยู่ใต้ถุนบ้านทุกวัน เมื่อได้ยินเสียงลุงเพียรกลับมา ก็มักจะคอยถามด้วยความห่วงใย พี่เพียร วันนี้ขายข้าวเปลือกได้เท่าไหร่หรือจ๊ะ เอามานี่สิ ฉันจะได้เก็บไว้ซื้อปุ๋ยนะจ๊ะ แต่คำตอบของลุงเพียรกลับเริ่มไม่ชัดเจน บางก็ว่าใช้ซื้อกับข้าวไปแล้ว บางก็บอกว่าเลี้ยงข้าวเพื่อน หรือบางครั้งก็ว่ากินเหล้าหมดไปแล้ว ป้าแสงได้แต่เม้มปากแน่น แม้จะนึกเสียใจ แต่ก็ยังไม่กล้าท้วงติงผู้เป็นผัวแรงนัก เพราะเกรงใจและยังเชื่อว่าลุงเพียรคงไม่ทำอะไรเกินเลยไปกว่าที่บอกมา
ในสายตาของคนในหมู่บ้าน หลายคนเริ่มสังเกตเห็นว่า ลุงเพียรมักจะไปเดินตลาดบ่อยครั้งจนผิดปกติ และมักจะหยุดยืนคุยกับแม่ค้าสาวคนหนึ่ง อยู่หน้าร้านที่เปิดใหม่ รอยยิ้มของลุงเพียรที่เคยมีให้กับครอบครัว กลับไปปรากฏอยู่ต่อหน้าหญิงอื่นแทน โดยที่ป้าแสงไม่เคยรู้เลยว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของหลายสิ่งที่กำลังจะตามมา วันหนึ่งที่ตลาดเช้าของหมู่บ้านที่เป็นที่รวมตัวของผู้คน ทั้งแม่ค้าขายผักผลไม้ ขายเนื้อสัตว์ ไปจนถึงร้านขายขนมต่างๆ เสียงเรียกลูกค้าดังอยู่เจื้อแจ้ว ปนเปกับเสียงหัวเราะของพ่อค้าแม่ค้า ที่ช่วยกันเชียร์ให้คนเข้ามาซื้อของ บรรยากาศครึกครื้น และมีสีสันเหมือนเช่นทุกวัน และตรงหัวมุมตลาดมีร้านค้าเล็กๆที่เพิ่งเปิดใหม่ เป็นร้านขนม ขายของกินมากมาย ทั้งขนมถุง ขนมไทย น้ำหวาน และกับแกล้มเล็กๆน้อยๆ เจ้าของร้านนี้มีชื่อว่าดาว ดาวเป็นแม่ม่ายสาว วัยสามสิบต้นๆ ที่ผัวของเธอเสียจากไปเมื่อหลายปีก่อน ดาวเป็นคนที่มีหน้าตาเข้ารูปสวยคม รูปร่างของเธออวบอิ่มสมส่วน ดาวมักแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีสันสดใสสะอาดสะอ้าน ทาปากแดงสวยสด พูดจาไพเราะ เสียงหวานนุ่ม จนหนุ่มๆในตลาด แอบชำเลืองกันไม่วางตา บางคนถึงกับพูดกันลับหลังว่า แม่ดาวน่ะ ถึงจะเป็นแม่ม่าย แต่ก็ยังดูสาวสดกว่าสาวแรกรุ่นเสียอีกนะ พวงเองว่าไหม และในวันนั้น ลุงเพียรที่ตั้งใจไปตลาดแต่เช้า อ้างว่าจะไปซื้อเกลือกับน้ำมัน แต่แท้จริงแล้วหัวใจกลับถูกดึงดูดให้มาที่ร้านค้าตรงมุมตลาดที่มีแม่ค้าชื่อดาว เอาพี่เพียร มาตลาดเช้าจังเลยนะจ๊ะ แวะมาอุดหนุนฉันหน่อยสิจ๊ะ ขนมร้านฉันสดๆใหม่ๆเลยนะจ๊ะ พี่ดูสิ น่าทานไหม ลุงเพียรรีบเดินเข้ามาใกล้แม่ค้าสาว ได้สิ งั้นพี่เอาขนมสักสองถุงกับน้ำหวานแดงสักขวดนะแม่ดาว ดาวหยิบของส่งให้อย่างคล่องแคล่ว แต่สิ่งที่ทำให้ลุงเพียรใจสั่น คือปลายนิ้วที่บังเอิญสัมผัสกัน นี่จ้ะพี่เพียร ขอบคุณมากนะจ๊ะ แล้วนี่ บ้านพี่อยู่ไกลหรือเปล่าจ๊ะ ฉันน่ะ เห็นพี่มาตลาดแต่เช้าทุกวันเลย อ๋อ บ้านพี่อยู่ท้ายหมู่บ้านนั่นแหละจ้ะ พอดีช่วงนี้ขายข้าวได้ราคาดี ก็พอมีเงิน พี่ก็เลยมาเดินเล่น มาหาซื้อของ แล้วก็ไปเลี้ยงน้ำเลี้ยงท่าเพื่อนๆในตลาดนะจ๊ะ รอยยิ้มของดาว แม่ค้าสาวคนสวย เหมือนมีเชื้อไฟเล็กๆ ที่จุดประกายให้หัวใจของลุงเพียรให้เต้นแรงผิดปกติ
จากวันนั้นลุงเพียรก็มักจะหาข้ออ้างสารพัดในการไปตลาด เพื่อจะได้แวะเวียนไปหาแม่ดาว แม่ค้าสาวคนสวย แม่แสง วันนี้ของใช้ในบ้านหมดอีกแล้ว พี่ว่าจะไปหาซื้อมาไว้ให้น่ะ พี่เพียร เมื่อวานนี้พี่ก็เพิ่งไปซื้อมานี่ ฉันเห็นพี่หิ้วของมาหลายอย่างนี่จ๊ะ อ๋อ ก็ไม่พอหรอก พี่น่ะดูไม่ครบ ก็ยังมีขาดอยู่นะแม่แสง ป้าแสงฟังแล้วก็เริ่มสงสัย แต่ก็ไม่ได้ทักท้วงอะไร บ่ายวันนั้นที่ตลาด ภาพที่ผู้คนเริ่มเห็นชินตาก็คือ ลุงเพียรมักจะนั่งคุยอยู่กับดาวที่หน้าร้านค้า พี่เพียรมานั่งพักก่อนก็ได้นะจ๊ะ คงเหนื่อยแล้วสิ ทำนามาทั้งวัน งานก็หนัก ไหนจะแดดร้อนๆอีก ฉันว่ามันไม่ง่ายเลยนะจ๊ะ การทำไร่ทำนาเนี่ย ใช่จ้ะ ทำงานมาเหนื่อยๆพอได้แวะมาคุยกับแม่ดาว พี่ก็หายเหนื่อยเลยละจ้ะ ยิ่งเห็นหน้าแม่ดาว ยิ่งชื่นใจ ดาวส่งสายตายั่วยวน พี่เพียรช่างปากหวานจริงๆเลยนะจ๊ะ หลายครั้งที่ลุงเพียรเริ่มกลับบ้านช้า ป้าแสงก็นั่งรอจนดึกดื่น ใต้ถุนบ้านที่เคยอบอุ่นด้วยเสียงหัวเราะของครอบครัวกลับเงียบสงัด พี่เพียร พี่ไปไหนมาทั้งวัน เงินที่ได้จากขายข้าวเมื่อวานหายไปไหนหมด ก็พี่แบ่งไว้ใช้เองนิดๆหน่อยๆ แม่แสงอย่ามาซักไซให้มากเลยนะ แต่เรายังต้องเก็บไว้ซื้อปุ๋ย ซื้อของใช้ลูกอีกน่ะ แล้วนี่พี่เอาเงินไปไหนหมดล่ะ น้ำเสียงของป้าแสงเริ่มสั่นเครือ ลุงเพียรที่เริ่มโมโห ก็เริ่มเก็บอาการไม่อยู่ พี่จะใช้ยังไง มันก็เรื่องของพี่สิ เอะอะอะไรก็มาซักไซถามจุกจิกอยู่ได้ เสียงตะโกนสะท้อนก้องไปทั่วบ้าน ลูกๆนั่งกอดเข่าด้วยความกลัว ป้าแสงมีน้ำตาคลอ มองท่าทีและน้ำเสียงของลุงเพียรที่เปลี่ยนไปจนแทบไม่เหนือเขาเดิม ในขณะที่ที่บ้านเต็มไปด้วยความกดดัน แต่ที่ตลาดกลับเป็นโลกอีกใบหนึ่งสำหรับลุงเพียร ดาวยิ้มแย้มและคอยเอาใจ พูดจาหวานอ้อนใส่ลุงเพียร พี่เพียร ขนมวันนี้ฉันทำเองเลยนะ ฉันว่าพี่ต้องชอบแน่ๆ พี่ลองชิมดูสิจ๊ะ อืม อร่อยจริงๆด้วยจ้ะ แม่ดาวทั้งสวยแล้วก็ทำขนมเก่ง พี่ชักจะติดใจแล้วสิจ๊ะ เสียงหัวเราะ เสียงพูดคุยกันหวานซึ้ง เริ่มร่ำลือกันไปทั่วตลาด ชาวบ้านในหมู่บ้านต่างเริ่มพูดถึงกันหนาหู นี่นี่แกรู้ไหม ลุงเพียรน่ะ ไปหลงแม่ค้าในตลาดเข้า เอาเหรอ งั้นที่ฉันได้ยินมาก็ไม่ผิดสินะ เฮ้อ เมียที่บ้านขยันแทบตาย ทำกันได้ลงคอ ฉันไม่เห็นคุณค่ากันเลยนะ แกว่าไหมล่ะ คำซุบซิบนั้นค่อยๆกว้างขึ้นเรื่อยๆ
เสียงลือเสียงเล่าอ้างในหมู่บ้าน เริ่มดังมากขึ้น ชาวบ้านที่ไปตลาดต่างพูดกันว่า ลุงเพียรไปเดินเคียงข้างแม่ม่ายสาวที่ชื่อว่าดาวแทบทุกวัน นั่งคุยหยอกล้อ กินขนมจิบน้ำหวานที่หน้าร้าน เหมือนเป็นคู่ผัวตัวเมียกัน ชายหนุ่มแก่เฒ่า ต่างพากันหัวเราะเยาะ แต่ในน้ำเสียงแฝงความเวทนา
อีนางดาวมันแม่ม่ายปากหวาน ใครหลงคำหวานก็มีแต่หมดตัวนั่นแหละ หืม ลุงเพียรนี่น่าจะนึกสงสารเมียบ้างน่ะ ลูกก็ยังเล็ก แต่กลับไปติดแม่ค้าที่ตลาด คำพูดเหล่านี้ค่อยๆลอยเข้าหูป้าแสง แม้เธอพยายามไม่เชื่อ แต่สิ่งที่เห็นในทุกวันก็เริ่มตอกย้ำ แต่ก่อนบ้านไม้หลังนี้มักเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงที่ลูกๆวิ่งเล่นใต้ถุนบ้าน เสียงลุงเพียรที่นั่งพูดคุย เล่านู่นเล่านี่ให้ลูกๆฟัง แต่เดี๋ยวนี้ทุกอย่างเงียบสงัด ลุงเพียรกลับบ้านดึกขึ้นในทุกวัน และบางครั้งก็ไม่กลับมาบ้านเลย คืนหนึ่ง ป้าแสงนั่งกอดลูกทั้งสองคน ใต้ตะเกียงน้ำมันที่ส่องสว่าง ป้าแสงรอลุงเพียรด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ เสียงนาฬิกาแขวนดังติ๊กตอกอย่างช้าๆ เธอเผลอหลับไปทั้งน้ำตา จนกระทั่งเกือบเที่ยงคืน เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้น พร้อมกลิ่นเหล้าที่ฟุ้งตลบ ลุงเพียรเดินโซซัดโซเซเข้ามาในบ้าน พี่เพียร นี่มันกี่โมงแล้วจ๊ะ พี่รู้ไหม ลูกๆนั่งรอพี่กันทั้งคืน จะอะไรนักหนา พี่ก็แค่ไปสนุกกับเพื่อนๆนิดหน่อย ไม่เป็นไรหรอกน่า สนุกจนลืมบ้าน ลืมลูกลืมเมียเลยหรือไงพี่เพียร แล้วเงินที่ได้จากขายข้าวเมื่อวานหายไปไหนหมด พี่ยังไม่ได้เอาเงินมาให้ฉันน่ะ คำถามนั้นเหมือนฟืนที่โยนลงกองไฟ เอะอะอะไรก็ถามแต่เรื่องเงิน พี่ทำงานมาเหนื่อยๆ จะเก็บไว้ใช้เองบ้างไม่ได้เลยหรือไง วุ่นวายเสียจริง เสียงลุงเพียรดังก้องไปทั่วบ้าน เด็กๆร้องไห้โฮ ป้าแสงน้ำตารินไหล ยืนมองผู้เป็นผัวด้วยแววตาผิดหวัง วันถัดมา ชาวบ้านต่างพากันซุบซิบนินทากันหนักขึ้น บางคนเห็นลุงเพียรซื้อทองเส้นเล็กๆให้กับดาว บางคนเห็นลุงเพียรพาดาวไปกินข้าวร้านดังในอำเภอ ฮึ เงินที่บ้านแทบจะไม่มีเหลือแล้ว นี่ยังกล้าซื้อของให้ผู้หญิงคนอื่น หน้าไม่อายจริงๆ โอ้ยป้าแสงขยันทำงานหาเงินแทบตาย แต่ผัวกลับทำร้ายจิตใจกันลับหลัง พวกแกดูสิ ป้าแสงที่กำลังมาเดินหาซื้อของ ผ่านมาได้ยินคำพูดเหล่านั้น แม้ไม่เอ่ยอะไร แต่หัวใจเหมือนถูกบีบ และแทบจะฉีกออกเป็นชิ้นๆ คืนนั้นป้าแสงรวบรวมความกล้า พูดกับลุงเพียรตามตรง พี่เพียร ฉันไม่อยากเชื่อคำพูดของพวกชาวบ้าน แต่พี่ช่วยตอบฉันทีเถอะจ้ะ ว่าพี่ไปมีผู้หญิงคนอื่น ตามที่ชาวบ้านเขาพูดจริงหรือเปล่า
พวกชาวบ้านมันก็พูดไปเรื่อย อย่าไปเชื่อพวกมันมากนักเลย แต่ช่วงนี้พี่ก็ทำตัวไม่เหมือนเดิม พี่ไม่กลับบ้าน ไม่สนใจลูก เงินที่ขายข้าวก็หายไปหมด ฉันจะทนไม่ไหวแล้วเนาะพี่ เสียงป้าแสงสั่นเครือ น้ำตาไหลออกมาไม่ขาดสาย ลุงเพียรหันมามองเมียด้วยแววตาแข็งกระด้าง ถ้าอยู่กับพี่แล้วทุกข์ใจนัก ก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกัน ต่างคนต่างอยู่ เรื่องจะได้จบจบกันไป คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจของป้าแสง เธอทรุดนั่งร้องไห้ โผเข้ากอดลูกๆไว้แน่น ความอบอุ่นในครอบครัวแตกสลายลงต่อหน้าต่อตา ตั้งแต่นั้นมาลุงเพียรแทบไม่กลับบ้านเลย ส่วนป้าแสงต้องกัดฟันทำนา เลี้ยงลูกเพียงลำพัง ในขณะที่ผู้คนพากันส่ายหัวเอื่อมอารา ให้กับการกระทำของลุงเพียร เขากลับยิ่งจมลึกลงไปในความหลงไหลดาว แม่ค้าในตลาด ครอบครัวที่เคยเป็นดั่งทุ่งนาที่เขียวชอุ่ม กลับเริ่มแห้งแล้ง แตกเป็นร่องลึก เสียงหัวเราะถูกแทนที่ด้วยน้ำตา ความลับที่เคยปิดบังกำลังจะกลายเป็นหายนะครั้งใหญ่ ตั้งแต่วันที่ลุงเพียรเริ่มไปตลาดไม่เว้นวัน ชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เงินที่ได้จากการขายข้าวเปลือก ถูกทยอยนำไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆ เครื่องสำอาง น้ำหอม และทองเส้นเล็กๆ ให้กับดาว ราวกับจะปั้นเธอให้เป็นนางพญา ที่บ้านของป้าแสง ป้าแสงนั่งซ่อมเสื้อผ้าเก่าๆ ให้ลูกๆได้ใช้ต่อ เสื้อผ้าของลูกขาดจนเห็นเนื้อ เธอก็ยังเย็บต่ออย่างอดทน ในครัวหลังบ้านมีเพียงปลายข้าว กับปลาตากแห้งเป็นอาหาร แต่ที่ตลาด ดาวสาวแม่ม่ายกลับได้ใส่เสื้อผ้าตัวใหม่ กลิ่นน้ำหอมฟุ้งไปทั้งร้าน เวลาใครถาม เธอก็จะหัวเราะยิ้มร่าอย่างภาคภูมิใจ เสื้อฉันสวยไหมจ๊ะ ตัวเนี้ยนะ พี่เพียรซื้อให้ฉันจ้า ของแบบเนี้ย ผู้ชายที่รักจริงเท่านั้นแหละจ้ะ เขาถึงทำได้นะจ๊ะ ดาวมักจะพูดจาอวดกับชาวบ้านที่มาแวะเวียนซื้อของที่ร้านของเธอเป็นประจำ หลายครั้งที่ป้าแสงยังมักจะได้ยินข่าวจากปากชาวบ้านเรื่องของลุงเพียร นี่แม่แสง เมื่อวานน่ะ ฉันเห็นลุงเพียรพาอีนางดาวไปกินข้าวในอำเภอใหญ่ด้วยนะ ใช่ใช่ อีนางดาวนี่มันเก่งนัก ทำเอาผัวชาวบ้านหลงได้ขนาดนี้ ยอมทิ้งลูกทิ้งเมียได้ ป้าแสงฟังแล้ว นั่งนิ่ง ถึงกับน้ำตาร่วงลงมา แต่ก็ต้องฝืนยิ้มต่อหน้าลูกๆของเธอ คืนหนึ่งที่ลุงเพียรกลับมาหาลูก ป้าแสงถามลุงเพียรด้วยเสียงที่อ่อนแรง พี่เพียร พี่รู้ไหมว่าตอนเนี้ย ฉันต้องไปขอยืมข้าวสารจากป้านาข้างบ้าน มาหุงหาป้อนลูกๆ แต่ลุงเพียรกลับทำหน้านิ่ง ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงที่เฉยชา
นี่แม่แสง นานๆพี่จะกลับมาเยี่ยมลูกเต้าทั้งที มาบ่นอะไรเซ้าซี้ให้พี่ฟังนักหนา แบบนี้ใครที่ไหนมันอยากจะกลับมาบ้านกันล่ะ เฮ้อ น่าเบื่อหน่ายจริงๆ ป้าแสงสะอื้น มองหน้าลุงเพียร ผู้ที่เคยเป็นที่พึ่ง แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นแค่คนแปลกหน้า
ไม่นานหลังจากนั้น ลุงเพียรได้จัดการหาบ้านเช่าหลังเล็กๆในตัวอำเภอให้ดาวอยู่อาศัย เขาทุ่มเงินให้ดาวทั้งหมด ซื้อเตียงนอนใหม่ๆ ของใช้ทุกอย่างที่ดาวต้องการ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าลูกๆแทบจะไม่มีข้าวกิน ดาวจ๋า บ้านหลังนี้อยู่สบายไหมจ๊ะ พี่น่ะอยากให้แม่ดาวมีความสุขที่สุด ลุงเพียรพูดเสียงอ้อนด้วยสายตาที่เคลิ้มฝัน ดาวได้ยินก็หัวเราะ แล้วเดินเข้ามากอดลุงเพียร ก็เพราะพี่เพียรนี่แหละจ้ะ ชีวิตดาวถึงได้ดีขึ้น ได้อยู่สุขสบายแบบทุกวันนี้ คำพูดหวานๆนั้น เหมือนยาพิษที่ทำให้ลุงเพียรยิ่งหลงไหลหญิงสาว จนลืมทุกอย่าง วันหนึ่ง เจ้าหนี้จากร้านขายปุ๋ยมาทวงเงินถึงหน้าบ้าน ป้าแสงตกใจหน้าซีดเผือด ต้องก้มหน้ารีบขอโทษ ฉันขอเลื่อนไปก่อนนะจ๊ะ พอดีพี่เพียรเขายังไม่เอาเงินมาให้ฉันเลยจ้า ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาก็เริ่มสังเกตเหตุการณ์ ฉันรู้น่ะแม่แสง เงินน่ะไม่ใช่ว่าไม่มีหรอก แต่ลุงเพียรน่ะเอาไปโปรยให้เมียน้อยหมดแล้วล่ะสิ ป้าแสงช่างน่าสงสารจริงๆน่ะ ผัวก็ตัวดี ทำอะไรไม่รู้จักคิด ป้าแสงน้ำตาคลอ ทนความอับอายอยู่ท่ามกลางสายตาผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา ไม่นาน สิ่งของในบ้านถูกทยอยนำไปขายจนหมด เหลือเพียงความว่างเปล่า ข้าวปลาอาหารแทบไม่เหลือ ป้าแสงต้องรับจ้างเกี่ยวข้าวของคนอื่น เอาเงินมาซื้อข้าวสารหุงหาเลี้ยงลูก ส่วนลุงเพียรยังคงจมอยู่กับโลกของดาว และไม่เคยหันมามองครอบครัวที่กำลังพังลงต่อหน้า ผู้ชายที่เคยเป็นเสาหลักของบ้าน บัดนี้กลับทุบเสานั้นด้วยมือของตัวเอง ทุกหยาดเหงื่อที่เมียทุ่มเท กลายเป็นเพียงฝุ่นควันเมื่อตกอยู่ในเงื้อมมือของเมียน้อย หลังจากที่ลุงเพียรทุ่มเงินทั้งหมดไปกับดาว ทุกอย่างในบ้านก็ว่างเปล่า ยุ้งฉางที่เคยเต็มไปด้วยข้าวเปลือก กลับเหลือเพียงฝุ่นที่คละคลุ้ง เครื่องใช้ในบ้านหายไปทีละชิ้น เพราะถูกนำไปขายจำนำเพื่อแลกเงินไปให้ผู้หญิงที่เขาหลงไหล และแล้ววันหนึ่ง ดาวก็หายไป ห้องเช่าที่ลุงเพียรจัดเตรียมให้กลายเป็นเพียงห้องที่ว่างเปล่า ข้าวของที่ซื้อให้ถูกกวาดเกลี้ยง เธอหนีไปกับชายหนุ่มหน้าตาดีที่มาจากต่างอำเภอ ทิ้งไว้เพียงร่องรอยแห่งความเศร้า ลุงเพียรยืนมองห้องโล่งๆด้วยดวงตาที่แดงก่ำ หัวใจของลุงเพียรแตกสลาย ดาว ทำไมถึงทำกับพี่แบบนี้ ทำไมถึงกล้าทำกับพี่ได้ขนาดนี้ เขาเดินกลับบ้านอย่างหมดแรง เหงื่อไหลโซม หัวใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอับอาย เมื่อกลับถึงบ้าน เขาพบเพียงความเงียบงัน ป้าแสงนั่งเย็บผ้าอยู่ข้างตะเกียงน้ำมัน ลูกๆนั่งเล่นอยู่ข้างๆ แววตาไร้ความสดใส แสง พี่ผิดไปแล้ว เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ถือว่าพี่ขอร้องละนะแม่แสง ให้อภัยพี่ได้ไหม ลุงเพียรคุกเข่าลงต่อหน้าผู้เป็นเมีย ป้าแสงหน้ามองลุงเพียรด้วยสายตาที่เย็นชา พี่เพียร พี่ทำลายทุกอย่างที่เราสร้างมา พี่ทำลายมันด้วยมือของพี่เอง ต่อให้ฉันอยากอภัยพี่มากแค่ไหน แต่ในใจฉันมันก็พังไปหมดแล้ว พี่นึกถึงวันที่พี่เดินออกไปจากบ้านหลังนี้สิ พี่เคยคิดไหม ว่าฉันกับลูกจะอยู่กันยังไง คำตอบนั้นดั่งมีมีดคม และบาดลึกยิ่งกว่าสิ่งใด ลุงเพียรหมดแรงนั่งทรุดลง น้ำตาแห่งความเสียใจ น้ำตาแห่งความสำนึกผิด ต่อมาไม่นาน ลุงเพียรเริ่มล้มป่วย ร่างกายที่แข็งแรงกลับอ่อนแรงลงทุกวัน เขาไม่มีเงินไปหาหมอ ต้องนอนซมอยู่บนเสื่อเก่าๆ ที่ใต้ถุนบ้าน อาศัยเพียงข้าวต้มจืดๆ ที่พระแสงวางไว้ให้ เพราะยังเวทนาที่เขาเป็นพ่อของลูก แต่ไม่เหมือนก่อน เธอไม่ได้คอยนั่งเฝ้า ไม่ได้คอยเช็ดตัวเช็ดคราบเหงื่อ หรือดูแลถามถ่ายอย่างใกล้ชิดอีกต่อไป เสียงไอแห้งๆของลุงเพียรดังทั้งคืน แล้วเริ่มหนักขึ้นในทุกวัน แต่ก็ไม่มีใครสนใจ ความอบอุ่นของครอบครัวจางหายไปหมดสิ้น ชาวบ้านที่เคยซุบซิบ ตอนนี้ต่างพูดถึงลุงเพียรกันอย่างสนุกสนานด้วยความสะใจ โอ้ย เห็นหรือยังล่ะพวกแก กรรมมันตามทันไอ้เพียรแล้วสินะ เมียตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินขยันแทบตาย มันกลับเอาเงินไปทุ่มให้ผู้หญิงคนอื่น สุดท้ายเหลือแต่ความอนาถน่าเวทนา นี่แหละนะ ไอ้พวกคนเจ้าชู้ ไม่เคยมีใครได้ดีสักคน คำพูดเหล่านั้นเหมือนยิ่งตอกตะปูลงกลางใจของลุงเพียร ยิ่งทำให้เขาทรมานทั่วทั้งร่างกายและจิตใจ หลายเดือนผ่านไป โรคภัยรุมเร้าหนัก ไม่มีใครช่วยเหลือจริงจัง ลุงเพียรนอนซมอยู่บนเสื่อเก่าๆ ร่างกายซูบผอม เหมือนเงาของคนที่เคยแข็งแรง วันหนึ่ง เขาจากไปอย่างเงียบๆ ไม่มีแต่เสียงร่ำไห้ของแสงผู้เป็นเมีย ไม่มีแต่การประคองกอดเมื่อผัวจากไป มีเพียงลูกที่ยังเล็กสองคน นั่งมองด้วยความเศร้าและหวาดกลัว ส่วนป้าแสงกลับยืนนิ่ง น้ำตาไหล แต่ไม่ใช่น้ำตาที่ไหลเพราะความรัก หากเป็นเพราะความเวทนาที่ชีวิตคู่ต้องมาจบลงเช่นนี้ ชีวิตของลุงเพียรที่ต้องจบลงด้วยความสิ้นหวังและพังทลาย เพราะความหลงผิดไม่คิดยับยั้งชั่งใจ หลงเมียน้อยจนทิ้งครอบครัว ไม่สนความถูกต้อง ผู้ชายที่หลงผิดคิดว่าความสุขชั่วคราวสำคัญกว่าครอบครัว สุดท้ายก็ต้องรับผลกรรมที่ตนเองได้ก่อไว้ ความซื่อสัตย์ต่อเมียและลูกเป็นสิ่งที่ควรทำ เพราะนั่นคือสมบัติที่มีค่ามากกว่าเงินทอง กรรมแห่งความชั่วไม่เคยละเว้นใคร เมื่อถึงเวลาย่อมย้อนคืนผู้กระทำอย่างสาสม